สวัสดีครับวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับขึ้นเหนือขึ้นเหนือนะครับวันนี้เราก็ให้ชมภาพ ถนนเส้น ตากฟ้า เส้นตากฟ้านะครับดูป้ายนะครับดูป้ายนะ เส้นตากฟ้า พิษณุโลกนะครับนะตอนนี้เรามาไม่ได้ไม่ได้เข้าที่ นครสวรรค์นะครับนะเราก็จะมาเรื่องเมืองนะครับนะเมืองที่เส้นสิงห์บุรีนะครับนะสิงห์บุรีอ่างทองนะคือเส้นตากฟ้านะครับว่าเราไม่ได้มากัน เราไม่ได้มาหลายปีแล้วน่าจะสองปีแล้วนะครับนะไม่ได้มาเส้นนี้นะครับนะทุกทีไปภาคเหนือเราก็จะไปทางเส้นอ่า เรียกอะไรนะอ่านครสวรรค์นะครับนะนะครับนะไปปากน้ำโพนะแต่นี้เราเราลองมาดูเส้นนี้ดูว่า เขาทำถนนเสร็จหรือยังนะครับนะก็เป็นบางช่วงนะครับนะที่เสร็จบ้าง บางช่วงก็ยังทำอยู่บางช่วงก็เสร็จแล้วก็เหมือนอย่างเดี๋ยวนี้นะครับนะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนะเสร็จแล้วก็เป็นถนนสี่เลนนะครับนะสี่เลนแล้วนะครับนะก็ให้ชมภาพชมบรรยากาศนะ ชมภาพชมบรรยากาศว่า ตอนนี้เส้นตากฟ้านะตากฟ้าเส้นตากฟ้าพิษณุโลกนะครับนะมันเป็นแบบไหนนะครับนี่ อันนี้เราก็ มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะได้เดินทางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะกับภาพบรรยากาศนะภาพบรรยากาศอันนี้เราก็ไป ต่างจังหวัดนะครับนะไปต่างจังหวัดมาคนเดียวครับผมนะครับมาคนเดียววันนี้เราก็ เห็น ถนนเห็นบรรยากาศสวยๆนะครับก็จะได้ ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนะ อันนี้ก็ บรรยากาศที่สวยงามนะคนที่อยู่กรุงเทพนานๆนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมา ต่างจังหวัดสักเท่าไหร่นะครับนะมันก็ได้รับชมได้บรรยากาศไปด้วยกันนะนะไปด้วยกันไปพร้อมๆกันเออเราก็ไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้เราก็ไปเรื่อยๆเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆงามๆนะครับนะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะก็ นี่นะครับ ถนนกับบรรยากาศเนาะตอนนี้น่าจะอยู่ช่วง อันนี้น่าจะอยู่ช่วง อ่างทองนะพวกอ่างทองสิงห์บุรีนะครับนะแต่ว่าเรามุ่งหน้าไปพิจิตรพิษณุโลกนะครับนะดูป้ายนะครับนะตามป้ายตามป้ายนะครับนะนี่นะครับ ก็ไปด้วยกันนะครับนะเราก็ไปด้วยกันนะแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับนะที่ เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากมายนะครับนะเราก็เป็น มือใหม่นะครับนะหัดถ่ายหัดทำคลิปนะครับนะมี อะไรก็ ขออภัยนะครับนะผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยนะครับนะนี่ เราก็ มาทำคลิปภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับนะได้ให้รับชมให้ได้ดูกันนะครับนะ นี่นะครับ แล้วก็รับชมกันไปนะครับนะนี่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับนะ เราไปเรื่อยๆครับ อันนี้ครับกับภาพบรรยากาศความสวยความงามนะครับนะ ภาพบรรยากาศนะครับนะความสวยความงามนะครับนะ ขออนุญาตแซงนะครับนะนะครับนะ นี่ครับ ภาพบรรยากาศความสวยความงามนะครับครับ ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ท้องฟ้าเขียวอ่า ภูข้าวเหลืองอลามเลยนะครับนะครับนะ นี่ครับ มาคนเดียวมาคนเดียวนะครับวันนี้เราก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศเนาะตอนนี้เส้นตากฟ้านะครับตากฟ้าพิษณุโลกนะครับวันนี้วันเสาร์ เขาก็ รถน้อยนะครับรถน้อยบางคนเขา คิดว่าเส้นนี้ยัง ไม่เสร็จเนาะแต่ก่อนนี้เขาทำถนนนะครับเนาะทำถนนแล้วก็ ทำถนนทำให้แบบว่ารถ ถนนไม่ค่อยดีเนาะถนนไม่ค่อยดีรถ เล็ก รถเล็กที่เขาวิ่งมาเนี่ยถนนเป็นหลุมเนาะเราก็เลยไม่ไม่อยากจะมากันนะครับนะ แต่ทีนี้พอทีนี้ถนนแบบนี้นี่โอเคเลยนะครับนะนี่นะครับนะ ถนนถ้าเป็นถนนแบบนี้นี่โอเคเลยนะครับแบบนี้เราก็จะ คือบรรยากาศแหละนะครับนะบรรยากาศแต่มาเส้นนี้ก็ต้อง อ่าดูเรื่องอ่า น้ำมันด้วยนะครับนะเพราะว่า อ่าปั๊มไม่ค่อยมีนะครับนะปั๊มน้ำมันไม่ค่อยมีนะครับนานๆจะเจอทีนึงนะครับนะปั๊มน้ำมันเมื่อกี้เราก็เพิ่งจะแวะที่ปตท.แรกเลยนะครับปั๊มปั๊มปั๊มแรกนะครับปั๊มแรกนะครับเนาะ ปั๊มแรกนะครับแล้วเราก็แวะปั๊มแรกนี่นะครับอ่าตากฟ้านะครับนะตากฟ้านะครับนะ อ่า แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับนะเราก็ไม่ได้อ่าขับไวนะครับนะเราก็ค่อยๆไปนะครับกับอ่าเก็บภาพเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับนะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับตอนนี้นะครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างน้อนะครับเนาะ ภาพบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้นะ ชมไปนะครับนะชมไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ตากฟ้าถ้าเป็นเส้น ถนนสี่เลนเนี่ยนะครับน่าวิ่งมากเลยนะครับหน้ามาหน้านี้หน้ารถน่าวิ่งมากนะครับแต่น่าจะ สุด ที่นี่แล้วนะครับนะเขาทำมาได้แค่นี้นะครับนะนี่ก็จะเป็นถนนเลนสวนแล้วนะครับนะก็กลับมาสภาพเหมือนเดิมแล้วนะครับนะ อืมก็ จากที่ทางเข้า เส้นสายเอเชียมานี่ก็น่าจะประมาณ โอ้หลายกิโลอยู่นะครับนะหลายกิโลกว่าจะมาเป็นเส้น ถนนเลนสวนนะครับแบบนี้นะครับนะ ก็ เดินทางไปด้วยกันครับผมนะครับนะก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับนะเก็บภาพนะครับนะก็ นี่นะครับอันนี้สวนอ้อยเขานะครับนะสวนอ้อยนะครับนะสวนอ้อย ครับ เก็บภาพเก็บบรรยากาศไปนะครับนะนี่นะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างเนาะนะครับเพื่อนๆนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ครับ นี่ก็ มีต้นไม้สองข้างทางนะครับเยอะ นะ ก็ไม่ค่อยมี บ้านคนนะ นี่ครับนี่ก็นั้นบ้านคน เส้นนี้ส่วนมากจะมีรถบรรทุกนะรถบรรทุกรถทัวร์เขาวิ่งกันนะรถทัวร์เขาก็จะไม่เข้าที่นครสวรรค์นะเขาจะมาทางถ้าไปสายทางจังหวัดน่านจังหวัดแพร่นะพิษณุโลกแพร่น่านนะครับนะเชียงรายนะเขาจะมาทางเส้นเส้นนี้นะครับนะเขาจะมาทางเส้นนี้นะครับนะเพราะว่า นครสวรรค์ก็รถ ไป ติดกันอยู่ที่ปากน้ำโพนะครับนะรถจะ เยอะที่ปากน้ำโพนะครับเขาก็จะจะเลี่ยงมาทางนี้นะครับเลี่ยงมาที่จะมา เส้นตากฟ้าพิษณุโลกนะก็ไปออกที่พิษณุโลกเหมือนเดิมนะครับก็ เดินทางไปสายเหนือนะครับก็ไปได้นะครับเส้นนี้ไปได้นะครับ เส้นนี้ไปได้เดินทางไปได้นะครับ นี่เราก็เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคครับผมนะครับเดี๋ยวขออ่าเดินทางต่อนะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ ให้กำลังใจนะครับนะก็ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะครับนะก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอขับรถก่อนนะครับสวัสดีนะครับ